สวัสดีค่ะ เพื่อนพี่น้อง วันนี้กูรูจะพามาชม ดอกงาช้างนะ ดอกว่านงาช้างเนาะ โอ้ยงามสวยงามมากนะคะพี่น้อง ไม่น่าเชื่อเลยว่างาช้างต้น ว่านงาช้าง มันจะมีดอกให้กูรูนะคะ สวยงามจังเลย ปลูกได้ปีหนึ่งพอดีละค่ะ มีดอกแล้วดอกสูงมาก สูงกว่าใบมันซะอีกนะคะ เห็นไหมคะพี่น้องจ๋า ดอกงาช้างบ้านกูรูก็มีนะคะ โชคลาภมากมาย ได้ยินเขาพูดกันอย่างนั้นก็คงจะใช่นะคะ ออกดอกแล้วก็มีโชคมีลาภเนาะ โชคลาภมากมายแน่นอน <laughs> สูงมากเลยนะคะ แต่ดอกมันสูงกว่าใบมันนะคะพี่น้องจ้า นี่ค่ะ ดอกงาช้าง ว่านงาช้างนะ สวยงามมากเลยต้นมันก็งามงามนะคะ ดูแล้วมันก็เหมือนงาช้างจริงๆ สวยๆนะคะพี่น้องจ๋า ตอนแรกกูรูไม่เห็นมันหรอกเพื่อนบ้านมาเห็น กูรู ไม่ค่อยได้มาใส่ใจแถวหน้าบ้านอะไรเลย มัวแต่ไปทางหลังบ้านในสวนเนาะ ปลูกผักปลูกอะไรอยู่ในสวนนู่นนะ บางทีมันก็แห้งแห้งมากเลยน้ำแห้งนะคะ ต้นไม้ก็แห้งไปด้วยอย่างทางโน้นนะคะ เพราะกูรูไม่มีเวลาจะดูแลมันเนาะ เดี๋ยวก็ ไปทำตรงโน้น เดี๋ยวก็ไปทำตรงนี้ หน้าบ้าน เลยไม่ได้ใส่ใจเลย ต้นไม้กำลังจะออกดอกสวยงามเพื่อนบ้านก็มาเรียกเนาะ ว่าต้นงาช้างมันออกดอกแล้วนะอะไรเงี้ย สวยด้วยอะ่ะ เพิ่งเคยเห็นนะคะ ดอกว่านงาช้าง ให้โชคให้ลาภเขาบอกอย่างนั้นโชคลาภมากมายนะคะ สวยงามดี สูงด้วย แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนพี่น้อง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจช่องเล็กๆของกูรูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บุญรักษา ทุกครอบครัวนะคะ สวัสดีค่ะ